กลับมาเลยในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีกิจกรรมดีๆมาประชาสัมพันธ์กันเช่นเดียวกันนะคะทางผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 11 สุราษฎร์ธานีค่ะได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนโดยมีการระบุค่ะว่าปีนี้เนี่ยฝนจะลดน้อยลงนะคะโดยเฉพาะเดือนนี้กรกฎาคม ซึ่งจะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะแนะนำค่ะว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นเกษตรกรค่ะ จากการแจ้งลักษณะอากาศของสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เตรียมความพร้อมรับมือสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปโดยในช่วงนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนี้จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงอาจส่งผลให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรในหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่แหล่งน้ำซ้ำซากนะคะนอกเขตชลประทานโดยในขณะนี้ค่ะทางสทนช.ก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนถึงปรากฏการณ์เอลนิโยซึ่งจะมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงของเดือนนี้กรกฎาคมและก็อาจจะรุนแรงติดต่อกันมากถึง
อืม
3-5 ปีนะไม่ใช่เฉพาะปีนี้เดือนนี้เท่านั้นนะคะต้องเตรียมการไว้ด้วยภัยแล้งจะมีการขยายเป็นบริเวณกว้างในหลายจังหวัดโดยเฉพาะปริมาณน้ำฝนที่คาดว่าจะมีปริมาณลดลงและทำให้มีปริมาณน้ำเก็บกักในอ่างเก็บน้ำในภาคตะวันออกไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำของทุกภาคส่วนทางภาคอุตสาหกรรมและเกษตรซึ่งจะทำให้ผลผลิตในปีนี้ลดลงและราคาแน่นอนค่ะปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
อืม อืม ครับ เอลนิโยนี่ก็คือหน้าฝนฝนไม่ตกนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 11 สุราษฎร์ธานีจึงได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรให้เตรียมการรับมือในช่วงฝนทิ้งช่วงซึ่งอาจส่งผลโดยตรงต่อพืชผลทางการเกษตรแนะนำให้ทำเขื่อนชะลอน้ำในลักษณะฝายแมวหรือว่าเช็คแดมนะครับเพราะว่าสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงขาดแคลนน้ำซึ่งในขณะนี้ครับกอนช.นะครับได้มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์หากมีปริมาณน้ำฝนน้อยจึงต้องมีการวางแผนระยะยาวโดยใช้หลักการบริหาร2ปีคือตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้าเพื่อให้มีปริมาณน้ำในช่วงต้นฤดูแล้งมากที่สุดนะครับ
ค่ะไปฟังเสียงของฐานผอ.ปภ. 11กันเลยค่ะ
เพราะงั้นกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ตามแบบจำลองนะครับว่า ในปี ช่วงปีประมาณ 67 ถึง 68 เนี่ย ทางภาคใต้จะเกิดกรณีฝนแล้ง อย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ประกอบกับทางสทนช.นะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ให้มีการเตรียมรับมือในเรื่องของกรณีเอลนิโยรวมทั้งของกรมชลประทานนะครับซึ่งในขณะนี้ทางกรมชลประทานเนี่ย ปริมาณน้ำในเขื่อนสำคัญเนี่ยมีน้อยฝากพี่น้องประชาชนนะครับในการแก้ไขปัญหาในขณะนี้นะครับสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนก็คือการเก็บ กักน้ำไว้ให้มากที่สุดในช่วงปีนี้ที่ฝนตกลงมานะครับเพราะงั้นพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นการทำนาถ้าพี่น้องทำนาจะใช้ นาปีนะครับก็ควรจะเลื่อนไปทำนาปีหลังเดือนกรกฎานี้เพื่อให้ปริมาณฝนมันตกชุกขึ้นมาเพราะในช่วงนี้ถ้าเกิดท่านลงพืชผลทางการเกษตรไปและเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงจะทำให้พืชผลทางการเกษตรอาจเสียหายได้นะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารต่างๆจากทางราชการนะครับจากทางของกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นช่องทางหลักของทางรัฐบาลนะของภาครัฐนะครับเป็นช่องทางที่เชื่อถือได้เพราะเดี๋ยวนี้มี fake news ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับและที่สำคัญที่สุดก็ให้ใช้น้ำอย่างประหยัดในช่วงนี้และนะครับสร้างพื้นที่เก็บกักน้ำให้มากที่สุดเพื่อรองรับในกรณีเอลนีโญที่จะมีผลกระทบต่อไปอีก 3-5 ปีข้างหน้าครับขอบคุณครับ
อืม
ว่างนี้ติดตามสถานการณ์ยังไม่พอนะคะต้องตรวจสอบกันว่าข้าวที่รับมาเป็นข้าวจริงหรือว่า
ครับ อืม
fake news ค่ะ
ครับผม